สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ต้นโพทองนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงมีอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม สวยมากๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้นโพก็สวยงามจริงๆเลย สวยไหมท่านผู้ชม ถ้าสวยก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูมุมอื่นกันบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม ความสวยก็ยังคงมีอยู่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับต้นโพทอง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่มาเห็นก็ต้องชมว่าสวยทุกๆคนเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูมุมอื่นกันบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวติดตามแอดมินมานะท่านผู้ชม สวยทุกมุมมองนะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามมากๆเลยสำหรับต้นโพทองต้นนี้นะท่านผู้ชม ใครเห็นก็ต้องชอบนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงาม มุมมองทุกด้านนะท่านผู้ชม มองทางไหนก็สวยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับต้นโพนะท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยนะท่านผู้ชมสำหรับต้นโพทองต้นนี้นะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมเนาะต้นโพทอง วันนี้ดูเงียบๆนะท่านผู้ชมเนาะ คนก็ไม่ค่อยมานะท่านผู้ชม แต่ต้นโพทองสวยจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะมองมุมไหนก็สวยนะท่านผู้ชม ใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถมาชื่นชมความสวยงามของต้นโพทองได้นะท่านผู้ชมเนาะ มาทำบุญ ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะมาขอโชคขอลาภก็ได้นะท่านผู้ชม สวยงามมากๆแล้วท่านผู้ชมเนาะแต่วันนี้ดูรู้สึกเงียบเหงานะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นช่องของแอดมินทั้งสองช่องนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดติดตามช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ด้วยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นๆด้วยกันนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม สวยทุกมุมมองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับต้นโพทองนะท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บบรรยากาศสวยๆของต้นโพทองมาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม สวยจริงๆเนาะสำหรับต้นโพทองต้นนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามมากๆเลยนะท่านผู้ชม ดูมุมไหนก็สวยนะท่านผู้ชมเนาะสวยไปทั้งต้นเลยทีเดียวเชียว สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับต้นโพทองเนาะ สวยจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่ใบโพกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นที่ใบโพเป็นเลข2552นะท่านผู้ชมเนาะ มีใครเห็นไหมท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะ ตัวเลขจะขึ้นอยู่ที่ใบโพนะท่านผู้ชม ก็คือเลข2552นะครับท่านผู้ชมเนาะมองไปก็จะเห็นเลยนะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าท่านผู้ชม สำหรับใบโพนะครับท่านผู้ชมเนาะ2552อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม2552นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลขขึ้นที่ใบโพนะครับท่านผู้ชมเนาะ2552นะท่านผู้ชม มีใครเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ใบโพที่อยู่บนพานนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขจะขึ้น2552นะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในวันที่1สิงหาคม2563นะท่านผู้ชม2552นะครับที่อยู่บนใบโพเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดี อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ2552ที่อยู่ในใบโพธิ์นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย